ในช่วงเข้าพรรษาของทุกปี โรงเรียนบ้านภูมิศาลาได้ร่วมมือกับชุมชน ในการสืบสานประเพณีไทยอย่างอบอุ่นและงดงาม ปีนี้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมร่วมกับชาวบ้านภูมิศาลา และชาวบ้านตาปาง เพื่อจัดขบวนแห่ต้นพรรษาไปยังวัดบ้านภูมิศาลา งานนี้เด็กๆนักเรียนโรงเรียนบ้านภูมิศาลา ขนความน่ารักกันมาทั้งโรงเรียน ซ้อมฟ้อนรำกันมาหลายวัน บางคนรำเก่ง บางคนก็รำโคตรฮา แต่ทุกคนก็เต็มใจกันสุดๆ ชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านก็ออกมาร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก เด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่และผู้สูงอายุต่างก็แต่งชุดสวยงามตามประเพณี ช่วยกันจัดต้นเทียนประดับตกแต่ง และร่วมเดินขบวนกันอย่างสนุกสนาน มีทั้งแม่แม่ยายยายใส่ผ้าซิ่นสวยๆ บางคนเต้นไปยิ้มไป เสียงหัวเราะดังตลอดทางเลยครับ เห็นแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้ อิ่มอกอิ่มใจในบุญ กิจกรรมครั้งนี้เป็นตัวอย่างของความร่วมมือระหว่างบ้าน วัดและโรงเรียนที่แน่นแฟ้นและมีพลัง เป็นเวทีให้เด็กๆได้เรียนรู้จากของจริง และช่วยกันสร้างสายใยความสัมพันธ์ที่แนบแน่นในชุมชน กิจกรรมนี้ไม่ใช่แค่แห่ต้นพรรษา แต่คือการรวมพลังของบ้านวัดและโรงเรียนที่แท้จริง ทุกคนมีส่วนร่วม ทุกคนยิ้มได้ งานบุญก็สนุก งานวัฒนธรรมก็อบอุ่น ใครพลาดปีนี้ <laughs> บอกเลย ต้องมาให้ได้นะครับในปีหน้า ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ